สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันอีกครั้งกับสุขใจวัยเก๋า ช่องที่ตั้งใจมอบทั้งความรู้ เคล็ดลับสุขภาพ และกำลังใจดีๆ ให้กับเพื่อนๆวัยเก๋าโดยเฉพาะค่ะ หลายคนอาจเคยนั่งหน้ากระจกแล้วถอนหายใจ เฮ้อ อายุ หกสิบ แล้ว หน้าฉันมันก็ต้องเหี่ยวย่นเป็นธรรมดาแหละมั้ง แต่รู้ไหมคะ จริงๆ แล้วเรายังสามารถมีผิวที่สดใส ดูกระชับ และมีเสน่ห์ได้อยู่เสมอ ไม่ว่าวัยไหนก็ตามค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจไม่คิดว่าจะทำได้ในวัยนี้เลย นั่นคือ ร่อง สิบเอ็ด เส้นที่หน้าผากที่ทำให้ใบหน้าดูสดใส ดูมีพลัง เวลาเรายิ้มก็ยิ่งเห็นชัดขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญคือเราไม่ต้องไปคลินิก ไม่ต้องใช้เงินเยอะเลย เพราะเราสามารถทำได้ง่าย ๆที่บ้าน แค่กินให้ถูก บวกออกกำลังกายเบาๆ วันละ สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง อาหารเพื่อผิวและกล้ามเนื้อใบหน้า หลายคนเข้าใจผิดว่า ความสวยกระชับมาจากครีมบำรุงเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้วความงามเริ่มจากในจานอาหารของเราค่ะ โปรตีนดีๆ คือกุญแจสำคัญ เวลาเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้น้อยลง ทำให้ผิวหย่อนง่าย ถ้าเราเพิ่มโปรตีนจากไข่ต้ม ปลา เต้าหู้ หรือถั่วต่างๆ ร่างกายจะเอาไปใช้ซ่อมแซมเซลล์ผิว และสร้างกล้ามเนื้อเล็กๆ บนใบหน้า ตัวอย่างง่ายๆ เช่น ลองเปลี่ยนมื้อเช้าจากข้าวเหนียวหมูปิ้ง มาเป็นไข่ต้มหนึ่งฟอง กับผลไม้สดสักชิ้น เพียงเท่านี้ก็ช่วยได้มากแล้วค่ะ ผักผลไม้สีสดๆ เติมชีวิตชีวา สีสันของผักผลไม้ไม่ใช่แค่สวย แต่เต็มไปด้วยวิตามิน สีส้มอย่างแครอท ฟักทอง มีเบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงผิว สีแดงอย่างมะเขือเทศ มะละกอ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดความหมองคล้ำ สีเขียวอย่างบรอกโคลี ผักโขม ก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น มีน้ำมีนวล การกินผักผลไม้วันละ สองถึงสาม ส่วน จะช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำขึ้น ไม่แห้งกร้าน ไขมันดีเติมความนุ่มให้ผิว อย่ากลัวไขมันค่ะ ไขมันที่ดีอย่างในอะโวคาโด ถั่วอัลมอนด์ เมล็ดแฟลกซ์ หรือน้ำมันมะกอก จะช่วยทำให้ผิวเราดูอิ่มเอิบ ไม่แห้งเหี่ยวเร็วค่ะ เช่นตอนบ่ายอยากทานของว่าง แทนที่จะหยิบขนมกรอบๆมา ลองเปลี่ยนเป็นถั่วสักกำมือเล็กๆ หรือกล้วยหอมหนึ่งลูก ผิวก็จะได้พลังงานดีไปด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เรื่องอาหารไม่ใช่เรื่องยากเลย แค่เลือกเพิ่มสิ่งที่มีประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ไม่ต้องเปลี่ยนหมดทันที แต่เปลี่ยนทีละนิด ผลลัพธ์ก็จะสะสมและชัดขึ้นเองค่ะ ส่วนที่สอง ออกกำลังกายใบหน้าง่ายๆ มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอย การออกกำลังกายหน้าค่ะ อย่าเพิ่งกลัวว่ามันจะยาก เพราะจริงๆ แล้วง่ายมากๆ ทำได้บนเก้าอี้ตัวโปรด หรือแม้แต่ตอนนั่งดูทีวี ท่าแรก ท่าร่อง สิบเอ็ด นั่งหลังตรง สูดหายใจเข้าลึกๆ ทำหน้าตกใจเบาๆ อ้าตาโต ใช้คิ้วดึงขึ้นดึงลงช้าๆ ประมาณ สิบ ครั้ง ท่านี้ช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าผากแข็งแรงขึ้น ทำให้ร่อง สิบเอ็ด คมชัด ดูมีชีวิตชีวา เคล็ดลับเล็กๆ ทำหน้ากระจกจะช่วยให้เราสนุกและเห็นผลได้ไวขึ้นค่ะ ท่าที่สอง ท่ายิ้มกว้าง ยิ้มกว้างที่สุดเท่าที่ทำได้ ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วปล่อยออก แล้วทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่านี้ช่วยยกมุมปาก ลดความหย่อนคล้อย ทำให้เรายิ้มได้สดใสกว่าเดิมค่ะ ลองทำตอนถ่ายเซลฟี่ก็ได้นะคะ จะได้ยิ้มสวยเป็นธรรมชาติ ท่าที่สาม ท่าลมพองแก้ม สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เป่าลมพองแก้มเหมือนลูกโป่ง ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วปล่อยออก แล้วทำซ้ำ สิบ ครั้ง ช่วยให้ผิวรอบแก้มตึงขึ้น ลดร่องแก้ม ทำให้หน้าดูเด็กลงค่ะ ท่าที่สี่ ท่าเพิ่ม ท่าปากตัวโอ อ้าปากทำเป็นรูปตัวโอ ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วผ่อนคลาย ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ช่วยกระชับกล้ามเนื้อรอบปาก ทำให้ไม่เกิดริ้วรอยปากย่นค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ท่าทั้งหมดนี้ง่ายมากจริงๆ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีต่อวัน จะทำตอนเช้าเพื่อเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดใส หรือทำก่อนนอนเพื่อคลายกล้ามเนื้อก็ได้ อยากฝากกำลังใจเล็กๆค่ะ บางครั้งเราอาจมองตนเองในกระจกแล้วคิดว่า ฉันแก่แล้ว คงทำอะไรไม่ได้มาก แต่จริงๆ แล้วทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการลงมือทำเล็กๆ ร่อง สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม แต่มันคือสัญลักษณ์ว่า เรายังมีชีวิตชีวา เรายังอยากดูดี และเรายังใส่ใจตัวเองค่ะ ขอให้จำไว้นะคะ ว่าความสวย ความสดใส ไม่เคยมีอายุจำกัดค่ะ วันนี้เราได้คุยกันถึงสองเรื่องหลักๆ คือ อาหารที่ช่วยบำรุงผิวและกล้ามเนื้อ เช่น โปรตีน ผักผลไม้สีสด และไขมันดี การออกกำลังกายหน้า สามถึงสี่ ท่าง่ายๆ ที่ทำได้ที่บ้านใช้เวลาแค่วันละ สิบ นาที เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้ใบหน้าดูกระชับขึ้น ร่อง สิบเอ็ด ค่อยๆ ปรากฏ และทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากชวนเพื่อนๆทุกคนลองเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องคิดเยอะ แค่ลองเพิ่มอาหารดีๆ ทีละอย่าง ลองทำท่าออกกำลังกายหน้าเพียง หนึ่งถึงสอง ท่า แล้วสังเกตดูค่ะ ว่าใจเราจะเริ่มสดใสขึ้น และกระจกก็จะสะท้อนรอยยิ้มที่มั่นใจมากขึ้นด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสุขใจวัยเก๋าไว้นะคะ เพราะทุกสัปดาห์เรามีทั้งความรู้ เคล็ดลับสุขภาพ และกำลังใจดีๆสำหรับทุกคนที่อยากมีสุขภาพและความสุขในวัยเก๋าค่ะ จำไว้นะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลข แต่หัวใจเราสดใสได้เสมอค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ